วันนี้ละป้าพามาดูการแข่งขันม้านะคะ เอ๊บอืมนะเป็นม้านานาชาตินะคะพี่น้องเด็กอายุ ประมาณนะคะเอ่อแปดขวบถึงสิบห้าปี นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแข่งขัน กีฬาเศรษฐีนะคะ เห็นไหมอันนั้นประมาณแปดขวบเก้าขวบเองค่ะบุ๊บ นี่สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามนี่น่ารักมาก ซึบปึ๊บปึ๊บ อือหือ เอบลา
Proficiat Jitske, dat was een foutloze omloop.
เนี่ยอันนั้นแปดขวบเองผอมๆนะคะที่น้องเสื้อแดงเนี่ย นะนั่นครุปแปดแปดปี
Gaan we verder met nummer tweeëntwintig, Cato Christiane met de Halgoren Viva C.
เขาจะ ฝึกตั้งแต่เด็กนะพี่ น้อง เห็นไหม ตัวเล็กตัวผอม ทีมแดงเสื้อแดง วิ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  กันคอนโทรลอีกเวนนี่นี่ เฮ้ ตัวสีดำมันรู้สึกห้าวจังพี่น้องหนูนะ อ่ะโบนมาแล้ว เฮ้ยโน่ย ประสบเออ he no want to do
Helaas betekent dit de uitsluiting voor Cato.
เห็นไหม มันรู้สึกกระดื้อตัวนี้ดื้อ
Alles oké, Cato?
อ๋อ มันก็เป็นสิ่งที่เห็นไหมก็มีเสื้อเกาะนะฮะ น่าสงสารจังตกมาค่ะพี่น้อง มันก็ต้องเป็นสิ่งที่แบบ ความผิดพลาดนะคะมันต้องมีได้เด็กมันต้องฝึกมาแล้วค่ะ ดูแล้วมันวนนะมันไม่ยอมมันไม่ยอมนะคะพี่น้อง ดีอากาศไม่ร้อนถ้าร้อนยิ่งหนัก พ่อแม่เขาบางพ่อแม่เขาก็มาดูอยู่แล้วนะคะ ผู้ปกครองนะคะพี่น้อง เสียเห็นไหม ลาบสิอื ม
Ietsje meer verzameld rijden, Laurien.
เอ้มวยเมชโอ้นี่พ่อเขาอยู่ใกล้ อืม
Gaan we verder met Laurien Jansen met Bohemian Rhapsody. Veel succes!
นี่มาอีกแล้วตัวนี้สีสวยเหมือนกันค่ะ อุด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 มวยมวย Hopla. Oeh la la, good oefening. Good oefening.
อ๋อเขาจะพี่น้องกันที่พ่อ เขา
Think she's running now.
ว่า I not see
Yeah.
อ๋อ The black one before. อันนี้ลูกสาวคนที่ยืนอยู่ข้างค่ะจะถ่ายอ่ะมากลมกลมลูกอ่ะกลมฮับล่ะโอลาโมยเซเอ้กูโซ มวยมวยมวย sterk อ่ะ nog een keer nog een keer ฮับฮับฮับ ฮับล่ะ
She's running now.
Ja oh daar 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 อันนี้ก็จะเป็นกีฬาในการที่ อุ้ย
Ook niet.
โอ้เอาลืมพัดมันตก โอ้โห ไม่รู้เขา อนุญาตให้ถ่าย
Als ze niet afvallen, dan telt het niet.
ไม่รู้เขาอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่า มันมีแต่ส่วนบุคคลนะพี่น้อง ไม่รู้จะโดนไหม ก็ยืนถ่ายข้างๆ เขาก็มองๆอยู่
Helaas voor Laurine betekent dit de uitsluiting.
Ja, ze kunnen wel uh, bezeren ook, hè. Ze kunnen...
ทางนี้เขาก็จะมีเต็นท์นะคะพี่น้องสำหรับ แบบอาหารกาแฟหรืออะไรเนี่ยนะ
Ja, ja.
เต็นท์ใหญ่ ก็จะ มีขายฟริตด้วย
Dan gaan we verder met Lenke van Dijk met Harry van de Visserij.
อ๋อ อ่าเดี๋ยวได้กินฟริต
Ja, hier dat
แม่
Veel succes!
meisje ook, die was toch licht overgegaan, maar die viel precies uh, redelijk goed op haar schouder.
พอรอบเดียวว่าเสร็จเขาก็มี music นะคะพี่น้อง ข้างบ้านป้าเขาจะมีดนตรี คอนเสิร์ตเมื่อวานเนี่ยกระหึ่มเลย
<laughs>
นี่ Mooi ah, hola. Mooi, heel mooi. <laughs> Acht jaar denk ik ze. Acht jaar, negen jaar.
De, de manege in Liedekerke bestaat die nog?
Mm.
Spijtig voor Lenke, maar dat betekent de uitsluiting.
Ja. Ja.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย look this เมเชมีแต่เด็กผู้หญิงนะคะ ไม่มีเด็กผู้ชายมีน้อยมาก Mooi De meisje ook zo mooi lichaam นะเพราะว่ามีแต่คนผอมๆ
Gaan we verder met Anouk Gijzen
เพราะจะต้องขึ้นกับ ม้านะคะต้องตัวเล็กผอมด้วย
met de pony Faldo. Veel succes!
อ้วนไม่ได้เลย เพราะน้ำหนักจะไม่ขึ้นนะคะ เห็นไหม ดูดูดูอ่ะตัวนี้มาอ่ะอ่ะ บางตัวก็เกเรนะ แต่เห็นอ่ะ น้องที่ตกไปตะกี้เขาก็ นะคะตกไปเขาก็ เจ็บแทนเลยอ่ะ อาจจะมันมีความผิดพลาดธรรมดาหลายหลายครั้งนะคะพี่น้องเพราะว่ามันชินแล้วเด็ก นะในสนามม้า ตอนนั้นป้าเคยไปดูการแข่งขันแบบว่ากีฬาใหญ่เลยนะคะนั่นนะของระดับโลกเลยของผู้ใหญ่นะไม่ใช่เด็ก โหแบบอยู่ที่บรุสเซลส์อ๊บลา so good อยู่ที่บรุสเซลนะคะเสียค่าตั๋วเข้าไปนี่คนละยี่สิบห้ายูโรนะคะ ยี่สิบห้ายูโรก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ แต่คนนี่แน่นเลยอะนะคะพี่น้องคือแบบสุดยอดเลยคือมีแต่ผู้ใหญ่นะ เขาก็มีดนตรีซุปตามามาร้องนะคะพี่น้อง คนละยี่สิบห้ายูโรถือว่าแพงนะสองคนห้าสิบยูโรถ้าเป็นเงินไทยคนมันแน่นอะนะ นี่เอามาลูกมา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  Hopla goed zo เห็นไหม เนี่ย แบบโหแบบอือพิ้วเลยค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่คงแบบอือลองเน็กเลยล่ะคนไหนได้เล่นกีฬาแบบนี้นะ คือกีฬาเศรษฐี ดูเด็กคนนั้นอึ๊บละอุ้ยใบน่ะอืม โอ้ goed zo mooi mooi Hopla ซีสวยมาก โอ้ so see control very good sir so ปลาเอ๊บ อ๊บปลา ซีนบ Hopla โอ้ goed zo
Proficiat dan ook, dat was een foutloze omloop.
Hopla โอ้ ซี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 ครับ
I see no number.
Ja, number de.
Maar ja,
De volgende ruitertje is Lore
they have to do everything, but they can uh,
Ja, ja.
Christiane met Siebelingshoven Luca.
mogen kiezen.
Veel succes!
Ja, moeten. Nee, van de jaren, eerst beginning, eerst daar dan twee plaat, drie platen. มันจะเป็นแบบเริ่มแรกไง beginning นะครับคืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเขาก็จะเรียงเรียงกันไปเลยนะฮะ โอ้โห daar is very hoog นะ daar is meer hoog อะ Kom daar is kort bij mij อันนี้ป้าก็จะเดินออกมาอีกข้างหนึ่งนะคะเพราะว่า เอ่ออันนี้ก็เป็นเต็นท์นะคะเต็นท์เขาขายอาหารนะ ไหม have frieten ook ไหม Drinken เอ้า <laughs> น้องเอ็มมาอยู่นี่สวัสดีค่ะ นี่นี่สายอยู่ข้างบ้าน <laughs> ไม่เคยมานะเพิ่งมาเข้ามาครั้งแรกเนี่ย อ่าอันนี้ moeder vader โอ้ opa oma อ๋ออ่าโอเค ไม่พอดีเพิ่งมาก็เลยบอกเอ๊ะทำไมมันใกล้บ้านเราไม่เคยเข้ามาดูไงเพิ่งมาครั้งแรก เสียเท่าไหร่นะหนูเสียไหมเสียตังค์ไหม
หนูไม่เสียค่ะ
โอ้เหรอตะกี้เสียตังค์ก็มาก็เลยเออเข้ามาดูสักพักหนึ่งอ่าโอเคจ้านะคะขอบคุณครับ อยู่สิ ลูกอันนี้มันก็จะ เป็น
Foutloze omloop voor Lore Christiane. Proficiat.
อันนี้อีกอีกอันนี้อาจจะเป็นแบบอนุบาลใหญ่นะคะ พี่น้องเห็นไหม อึ๊บดูนะคะอึ๊บ อันนี้จะสูงกว่าอันนู้นนะคะ คือจะอนุบาล
De volgende ruiter is Amber Verens met Eurovision.
Veel succes.
ครับ โอ้โหใกล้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 อึบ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 ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นิดนึง อันนี้ก็ประมาณอายุสิบห้านะคะพี่น้อง ใหญ่กว่า เนี่ย สิบห้านี่หกอ๊บอ๊บอ๊บล่ะสี่ อ๊บ from ยุโรปนะคะพี่น้องเห็นไหม ก็ระดับระดับระดับโลกอะ่ะ บางทีคนมาจากประเทศฝรั่งเศส นะ สเปนหรือประเทศอื่น
Voor Gitte Mattelier en Sunshine Fleur noteren we vier strafpunten binnen de tijd.
มามีค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดู มาดูเด็ ฟาดมันอะมันเกเรตัวนั้นอะ
En we zagen de groet van
อุ๊บ โอ้โห
Leonie Moris. Leonie komt uit voor de ponyclub van Itegem en berijdt de pony Jana. Jana is een afstammeling van Ten Ankers Jerolianka.
You have fish I want eat after have fish in caravan daar frieten de achter you see achter tent heb je ja have ze eat also จะมีแต่ครอบครัว อุ้ยอุ้ยอัฟฟอร์เอ็นเจอืม ตกหนึ่งอัน เห็นไหมฮะ อันนี้เดี๋ยวป้าก็จะหยุดวิดีโอไว้นะคะ เพราะว่ามันสิบนาทีแล้วไม่รู้ว่าเขาจะนี่ไหม เพราะว่าออกมาดูอากาศดีค่ะ สุดยอดเลยวันนี้โหดูรั้วนี่ค่ะพี่น้อง ป้าก็อยากจะทำรั้วนะ ก็วางไว้ว่าจะทำรั้ว อ่าทำเต็นท์ที่ทำเออ เอ่อเต็นท์สำหรับที่จะทำผักนะคะ เที่ยวหน้า แต่นี่ก็ทำเห็นไหม ดีจังเลย ได้แบบ แบบสวมอะ This good นะอ่ะยังไงเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ เอาหน้าลุงไม้ไป สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ
De volgende ruiter